สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องสาระพันธุ์ไม้ จะพาเพื่อนๆมาพบกับ ต้นหญ้าใบต่างเหรียญนะครับเพื่อน เพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับใกล้ๆครับ อันนี้คือต้น หญ้าใบต่างเหรียญนะครับ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้เพื่อนใบเขาจะ เหมือนกับเหรียญบาทเหรียญอะไรพวกนี้เขาเลย นะครับ เรียกว่า หญ้าใบต่างเหรียญนะครับเพื่อนๆใบเขาจะเป็นกลมๆแบบนี้ครับติดกับพื้นดินแบบนี้เขามีดอกนะเพื่อน ช่วงนี้กำลังออกดอกเลยเพื่อนสังเกตดูครับนี่ครับดอกขาวๆตรงนี้ครับเล็กๆนี่ครับ นี่เพื่อนตรงนี้ครับสวยๆครับดอกเขาสีขาวเล็กๆนะครับ เขาเป็นหญ้าที่ ติดกับพื้นดินนะครับ นิยมนำมาปูสนามนะครับ ปูครั้งเดียวเนี่ย นะครับเขาก็อยู่ได้นานครับเพื่อนเขาจะแตกยอดใหม่เรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีดอกสีขาวๆครับเพื่อน เสร็จแล้วเขาก็มีลูกเล็กๆใต้ใบนะครับ เสร็จแล้วก็จะทิ้ง ลูกก็ออกต้นใหม่เรื่อยๆครับเพื่อน นิยมปลูกเป็นสนามหญ้านะครับ ไปเลยนะครับ เพราะว่าปลูกแล้วใบเขาจะหนาแน่นเพื่อนแล้วก็พอเขาปลูกแล้วเนี่ย หญ้าอื่นก็จะไม่ขึ้นนะครับดูครับเพื่อนนี่ครับ อันนี้นี่ เริ่มขึ้นเต็มแล้วนะครับเพื่อนหนาแน่นแล้วนะครับ เขาชอบน้ำว่ายิ่งฝนตกเนี่ยเขาจะ ขึ้นเต็มสนามเลยเพื่อนๆนี่ครับมันเริ่มขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วแต่ยังไม่เต็มนะครับ แต่ตรงนี้นี่เต็มแล้วครับเพื่อนนี่ครับ อันนี้คือหญ้าใบตังเหรียญนะครับเพื่อน หามาปลูกได้ง่าย ๆ ครับ หาทั่วไปครับตาม สนามหญ้าตามอะไรที่มีครับถอนมาปลูกที่บ้านได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะแผ่ขยายพันธุ์เองนะครับ เขาก็จะทิ้งเมล็ด ต้นอ่อนนะครับ ขึ้นมาใหม่ขยายพันธุ์ง่ายก็หามาปลูกกันเพื่อน ปลูกแล้วครั้งเดียวเขาก็จะ คุมดินแบบนี้นะครับหญ้าอื่นก็จะไม่ขึ้นครับ ปลูกเป็น สนามได้เลยนะเพื่อนแล้วก็ใบเขานิ่มครับสามารถเหยียบได้ครับ เหยียบแล้วก็ไม่ตายนะเพื่อนนี่ครับ เหยียบได้ครับ มาปูเป็นสนามหน้าบ้านก็สวยงามอยู่นะครับเพื่อน หาง่ายครับ ไม่ต้องซื้อเลยครับฟรีเลยครับวันนี้ผมก็หา ตามข้างถนนหนทาง ที่มีอยู่ขึ้นนะครับพอฝนตกแล้วก็เขาก็ขึ้นปุ๊บเราก็ถอนมาปลูกทั้งรากทั้งต้นเลยนะครับ เพื่อนเอามาแยกปลูกเอานะครับ นี่สวยงามครับเพื่อน ที่บ้านใครมีพื้นที่ว่างนะครับ ถ้าไม่ต้องการให้หญ้าขึ้นก็หา หญ้าใบต่างเหรียญตรงนี้นะครับ มาปลูก นะครับ ดอกเขาก็มีดอกนะครับ มีดอกสีขาวเล็กๆเห็นไหมครับ นี่ครับเพื่อน ปลูกไปสนามได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องสาระพันไม้ด้วยนะครับ จะมี พันไม้มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักอีกครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ